พริตตี้สาวเช่าคอนโดหรูทิ้งขยะเกลื่อนหนอนขึ้นค้างค่าเช่าอีกสี่เดือน
เอามันงามแต่หน้า
เห็นแล้วช็อกเลยพี่น้องดู หน้าตาเขาเป็นสาวพริตตี้เขาสวยหรูดูเขาอยู่เขาไม่เคยทิ้งขยะเลยผ้าอนามงอนามัยอะไรของเขาทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเขาไม่เคยหยิบไปทิ้งเลย
แล้วแล้ว
ซึ่งมันต่างกับหน้าของเขามากไม่สะดวกเพนะเพราะว่าเอาเงินไปทำศัลยกรรมเต้านมก็เลยติดค่าค้างค่าเช่าเขา
แล้ว อืม โอ้ยตายแล้ว
ปล่อยห้องให้พริตตี้เช่ารายเนี้ยเช่าอยู่อ่ามานานแล้วแหละเป็นเวลาเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยสาวพริตตี้คนนี้ก็จ่ายค่าเช่าตรงนะ
อืม
อ่ากระทั่งเมื่อเดือนกุมภาเมษามาเนี่ยสาวพริตตี้รายเนี้ย
อืม
ไม่จ่ายค่าเช่าเลยจึงประสานติดต่อไปเพื่อชำระค่าเช่าอ่าหรือจะย้ายออกอ่าโดยพริตตี้สาวคนนี้ยืนยันว่าจะชำระค่าเช่าและทยอยจ่ายให้ปรากฏว่าสาวพริตตี้เนี่ยหายตัวไปเลยแหละ
อืม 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 โอ
ติดต่อไม่ได้นะคะพี่น้องทางเจ้าของห้องเอะใจจึงไปเปิดดูห้องช็อกเลยสภาพห้องก่อนให้คนเช่านี่สวยงามมากพี่น้องเป็นห้องที่สวยเออมีขยะเต็มห้องจนไม่มีทางเดินพี่น้อง
้ เราก็เบิ่งจากนี้ก็ยังสวยเลย บ่แม่นล้นออกมาฮอดนอกของเจ้าของติ
มีทั้งเศษผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเศษอาหารรวมถึงตู้เย็นมีของเน่าหนอนขึ้นสภาพห้อง
โอ้ย แต่ว่าหน้าตาสวยสวยอืม
หน้าตาเมื่อประสานไปยังผู้เช่าแจ้งว่ายังไม่สะดวกมาชำระ
เออ
อ่านะพี่น้องแต่เจ้าของห้องนะ ก็ไม่ยินยอมขอยกเลิกสัญญานะคะ
เออ
เออพริตตี้สาวอะไรนี้ยังยืนยันว่ายังจะไม่เข้าไปเก็บของนะคะใดๆทั้งสิ้นบัดนี้ก็จะย้ายออกมาช่วงติดทำศัลยกรรมเขามาทำศัลยกรรมก่อนช่วงนี้เขาไม่สะดวกที่จะไปอยู่ห้องเขาทำศัลยกรรมก่อน